สวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีตอนเช้า อยู่กับเราครับช่องชอช้างพาเพลินครับ วันนี้มาดูคนสวยเล่นน้ำนะครับคนสวยเล่นน้ำสาวน้อยอาบน้ำครับ ทุกเช้าครับทุกเช้าเราจะทำแบบนี้นะครับเนี่ย คือเราจะทำความสะอาดทุกเช้านะครับเก็บมูลเก็บขี้พี่ช้างเสร็จนะครับ เราก็จะล้างพื้นนะครับพอล้างพื้นเสร็จเราก็จะให้ อาบน้ำนะครับอาบน้ำให้พี่ช้างทุกเชือกนะครับที่อยู่ข้างในคอกเนี่ยครับทุกเชือก ไม่ว่าจะอยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกนะครับ แน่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 ไปนู่นเลยไปไปไป ไปสวย ดมอะไรอะ ไป เน่เน่ เน่ เน่ ดูดูจะเอารองเท้าครับจะเอารองเท้าบูท เน่ เลือก เลือก น้องอาบน้ำครับอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวก็นอนครับ พอพื้นแห้งนิดหน่อยเราก็จะเอา หญ้าแห้งมาปูให้นะครับ แล้วน้องก็จะนอนนะครับ นี่ก็คุณแม่นะครับคุณแม่แสนดาวนะครับแม่แสนดาว กับน้องแสนสวยครับ ไปดาวไปไปไปนู่นไปไปอาบน้ำไป คึกคักใหญ่เลยครับสวย หนูจะมานี่ทำไมสวยไปนู่นไปไปอาบน้ำไปเร็วไป ไปเฮ้ยไปไป ไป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 แน่ แน่ แน่ ไปนู่นเลยไปไปนู่นไป สวย เอ้ย แม่ดาวเล่นน้ำครับ จัดเต็มเลย ทั้งแม่และลูกครับสนุกสนานกันใหญ่เลยครับอาบน้ำตอนเช้านะครับ แม่ดาวก็สนุกนะครับสวยก็สนุกเหมือนกันนะครับ ความน่ารักนะครับความน่ารักของน้องกับคุณแม่นะครับ น้ำกระเด็น แหมสวยไปนู่นไปไปเล่นน้ำไปไปเล่นน้ำไป ไปแล้วครับไปแล้ว คุณแม่ก็สนุกเหมือนกันนะครับ ทั้งแม่และลูกครับสนุกครับ ไอ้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 เลือกไอ้เลือกไอ้เลือก ไอ้เลือกจะมาชนอย่างเดียวครับไอ้เลือกดาว ฮะ ทุกเช้าครับทุกเช้าเราจะให้อาบน้ำแบบนี้นะครับทั้งแม่และลูกนะครับ สนุกใหญ่เลยครับวันนี้ เฮ้ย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 หมูตอนสองวิ่งเลยครับ เฮ้ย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  เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะสวยทำอะไร ฮะ ไปเออไป เออ เออ แหมไอ้ยุงมั่ย ไปเล่นน้ำไป คึกคักมากนะครับสวยเรา เจอน้ำไม่ได้เลยครับ อือหือ อืมอืมอืม อืมอืมหม้อสวย ฮะ ไม่จะวนหาอะไรหาเรื่องเหรอ ฮะหาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอฮะดูผมดูผมตั้ง ผมตั้ง ไปแล้วไปแล้ว ไปไปเพื่อไป ยื้อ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  เกี่ยงกันในต้องกันเปิดมวยแล้ว ไปเล่นน้ำไปเออ แน่ เดี๋ยวจะมีช็อตเด็ดอีกนะครับถ้าวิ่งอย่างนี้มีช็อตเด็ดแน่ โอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ